ผมจะเล่าให้ฟังนะทุกคน เอ่อเมื่อกี้นี่พออ่านคอมเมนต์แล้วเนี่ยไม่ได้บอกว่าประเทศไทย ไม่มีข้อมูลดีๆนะเพราะว่ามีคนบอกว่าเออทุกประเทศมีข้อมูลดีๆหมดยกเว้นประเทศไทยจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ ปัญหาของเมืองไทยคือคนไทยเอ่อยังไม่ค่อยอินภาษาอังกฤษไงเข้าใจป่ะ เมืองไทยเนี่ยคนไม่ค่อยอินเอ่อภาษาอังกฤษแล้วก็เนื่องจากเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกัน เหมือนกับอินเดียเหมือนกับสิงคโปร์เหมือนกับ หลายๆประเทศในเอเชียนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเราเข้าไม่ถึงข้อมูลประเภทนั้น เราไม่เข้าเข้าไม่ถึงข้อมูลพวก how to ทั้งหลายแหล่ผมบอกได้เลยนะว่าในการศึกษาระบบของประเทศไทย จะให้คนไทยอ่านภาษาอังกฤษคล่อง โคตรยากโอเคป่ะโคตรยากอาจจะไม่เกิดในโลกในในชาตินี้อาจจะไม่เกิดในตอนที่ไม่ได้ด่าใครนะไม่ได้บ่าด่าว่าคนไทยไม่เก่งอะไรประเด็นคือเอ่อ การทำภาษาอังกฤษการการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยเอาเรื่องนี้เลย ถ้าคุณอยากจะเก่งภาษาอังกฤษโอเคป่ะ ถ้าคุณอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ คุณต้องฟัง เยอะ คุณต้องฟังเยอะอ่านเยอะ แต่อย่าไปไป ไปทำแกรมมาอย่าไปสนใจแกรมมาไวยากรณ์ข้อนี้เป็นข้อผิดพลาดของคนเลยผมเรียนมาหกภาษาแล้วนะ เอาเรื่องนี้เลยดีกว่าทุกคนเกี่ยวข้องกับทุกคนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทุกคนเรื่องภาษา เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเลยนะวันนี้จ่ายยาให้ก่อนเลยจ่ายเอง ยาที่ทุกคนต้องได้อ่าวันนี้ยาที่ทุกคนต้องได้เอาไปเลยหวาน หวานยาอันนี้ไปให้ทุกคน ยาที่ทุกคนต้องมีคือยาเรียนภาษาอังกฤษเก่งหรือยาเรียนภาษาจีนเก่งหรือยาเรียนภาษาอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเรียนใคร พูดง่ายๆใครเก่งภาษาหนึ่งภาษาขึ้นมา เพิ่มเพิ่มหนึ่งภาษาคุณทำเงินได้อีกหลายล้านเป็นสิบสิบล้าน จิมโรนนะครับจิมโรนเป็น เป็นอาจารย์ของโทนี่โรบินส์จิมโรนเนี่ยบอกเลยว่า ถ้าคุณเก่งขึ้นมาหนึ่งภาษาเพิ่มอีกหนึ่งภาษา คุณทำเงินได้ ประมาณหนึ่งหนึ่งล้านเหรียญหรือประมาณสามสิบ ล้านบาทนะครับสามสิบห้าล้านบาทอะไรประมาณนี้แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้น จงเก่งภาษา พูดได้ อ่านได้ ดีที่สุดแต่ข้อผิดพลาดจำไว้ ข้อผิดพลาดของคนส่วนใหญ่คือ ไวยากรณ์ เขาห่วงไวยากรณ์เกินไปไม่ได้ว่าไวยากรณ์แต่ฟังดีๆไวยากรณ์ผิดไม่แคร์ ผมไม่แคร์คุณอย่าแคร์ ถ้าใครแคร์เรื่องไวยากรณ์ผิดคุณเนี่ยเป็นเหตุผลที่โรงเรียนเวลาโรงเรียนสอนภาษามักจะไม่ได้ผล เพราะไปดันห่วงเรื่องไวยากรณ์ที่แม่งคุณลองคิดดูเด็กๆเนี่ยโอเคป่ะเด็กๆเด็กที่ไหนเรียนภาษาคุณเรียนภาษาไทยอ่ะเด็กๆเนี่ย มีที่ไหนมาห่วงเรื่องไวยากรณ์เวลาพูด ไม่มีลูกคนสังเกตถ้าคุณมีลูกมีมีมีหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆเขาไม่ห่วงเรื่องไวยากรณ์เขาขอให้สื่อสารได้เหมือนกัน เวลาเรา เวลาเรียนภาษาอะไรต่างๆนะครับข้อผิดพลาดก็คือไปห่วงเรื่องไวยากรณ์เกินไปขอให้พูดได้ก่อนเถอะพูดได้อ่านได้พอนะครับฟังออกแค่นั้นพอดูทีวีบ่อยๆนะครับนั่นข้อแรกเอาละข้อหนึ่งคือต้องเก่งภาษาและสิ่งที่ตอบโจทย์การเก่งภาษาผมบอกเลยหนังสือเล่มนี้ดีที่สุดเก่งภาษาห้าสิบล้านหนังสือเล่มนี้บอกทุกอย่างที่คุณจะเรียนภาษาอะไรก็ได้ ภาษาอะไรก็ได้นะอะไรก็ได้ เพราะเรียนภาษาทุกภาษามีหลักการเหมือนกันหมดนะครับหลักการเหมือนกันหมดเรียนภาษาทุกภาษา ไปจัดการตัวเองซะเรื่องนี้สำคัญมากแล้วผมจะเอา ผมเลยทำ audio book ขึ้นมาเป็นซีรีส์ต่อกันสองอัน คนเก่งภาษาทุกคนเนี่ยรู้เหมือนกันหมดนะครับผมเรียนมาแล้วหกภาษา พอเรียนภาษาที่สองเป็นภาษาที่สามสี่ห้ามันง่ายละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเอาทุกภาษาเอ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 าทำเป็นซีรีส์อ่ะมาช่วยยืนถือหน่อย ช่วยยืนถือหน่อย นี่คือซีรีส์ของมันซีรีส์เรียนภาษานะครับเอ่อ มีเก่งภาษาห้าสิบล้านอัจฉริยะด้านภาษารู้สิบภาษาฟรีเราทำอย่างไรผมกับแมรี่มาช่วยกันแชร์เพราะว่าอันนี้เนี่ยมาจากผมย่อมาจากหนังสือเป็นสิบสิบเล่มเลยหนังสือที่เกี่ยวกับว่าพวกอัจฉริยะภาษามันเขียนกันอ่ะมันเขียนว่าให้เคล็ดลับเลยว่า จะเรียนภาษาให้เก่งทำยังไงโอเคป่ะอ่านี่คือเซตนี้เดี๋ยวเอ่อให้เอจัดเซตไปเลยคุณไม่ได้ไปเรียนเวลาคุณมาเรียนภาษาเนี่ยไม่ได้ไปนั่งเรียนทีละคำทีละคำผมเห็นผมเห็นคนที่สอนภาษาอังกฤษบนทีวีบน
อ่า ค่ะ
YouTube อะไรนะ สอนแล้วมันบางทีเราเรารู้ว่าคำพวกนั้นที่เขาสอนแม่งไม่ได้ใช้หรอกคนไทยไม่ได้ใช้ไปสอนทำไมคำบางบางคำก็เหมือนกับภาษาไทยที่คุณเรียนในโรงเรียนอ่ะไม่บางคำผมยังไม่เคยใช้เลยไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียนเอาคำ
อืม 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 ใช่ อืมอืมจริง
เออในในนี้เนี่ยลืมบอกไปในนี้เนี่ยเลขแค่นี้ในเล่มนี้เนี่ยผมมี list หนึ่งพันสองร้อย คำ ที่ คุณรู้พูดได้ทุกภาษา หมายความว่าในทุกภาษามีแค่ หนึ่งพันสองร้อย คำอ่ะที่ใช้กันในชีวิตประจำวันโอเคป่ะนี่มันเป็น list แบบนี้ ซูมหน่อยได้ป่ะ
โคตรคุ้มเลยอะค่ะอาจารย์เล่มเนี้ยสุดๆอะ
ซูมหน่อยได้ป่ะ
สุดยอดเลย
เนี่ย มีพันใน list อันนี้มาอันนี้เอา list นี่มาจากพวกผู้เชี่ยวชาญการศึกษานะ การศึกษาภาษา list นี้ผมก็ ได้มาจากการที่แบบว่าเขาค้นคว้ามาไม่ใช่ว่ามั่วขึ้นมามันมันไม่ใช่นายบัณฑิตมั่วขึ้นมานะครับร้อยยี่สิบแค่ท้ายตรงท้ายเล่มนี่แค่ของแถมในท้ายเล่มร้อยยี่สิบเออพันสองร้อยคำที่ใช้ทุกภาษาภาษาจีนก็เหมือนกันภาษาเยอรมันก็เหมือนกันคุณรู้ศัพท์สิบเอ่อพันสองร้อยคำนี้คุณพูดได้ทุกภาษาฟังดีๆทุกคนอันนี้จะพูดเกี่ยวกับทุกคนเลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนคนนี้ที่ถาม คุณฟังดีๆนะ ในชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะต้องเริ่มใหม่ ในเฉลี่ยชีวิตมนุษย์โอเคป่ะเฉลี่ยชีวิตมนุษย์ อย่าเข้าใจผิดว่า ทำอาชีพใดแล้วอาชีพนั้นตลอดชีวิตแล้วมีความสุขตลอดชีวิต คุณเข้าใจผิดแล้ว คุณเข้าใจผิดแล้ว คุณรู้ไหมว่าตามโดยเฉลี่ย มนุษย์เนี่ย เปลี่ยนงานสี่รอบ ในหนึ่งชีวิต โอเคป่ะเปลี่ยนงานสี่รอบในหนึ่งชีวิต และถึงคุณไม่เปลี่ยนเพราะมันเพราะโดนไล่ออก คุณก็เปลี่ยนเพราะเบื่อ โอเคป่ะตัวผมเองก็เปลี่ยนอาชีพมาแล้วนะตอนแรกเป็นนักกีตาร์แล้วก็มาเป็น conductor แล้วก็เป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นครูเปลี่ยนสองสามก็สนุกดีอะแต่มันจะมีคนประเภทหนึ่งนะฟังดีๆมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่แม่งเบื่อกับงานสุดๆเกลียดงานสุดๆแต่กูขอสังกตายไปทำเพราะกูขี้เกียจเรียนอะไรใหม่ๆแล้ว ฟังดีๆจำไว้ คุณห้ามเป็นคนประเภทนั้น คนประเภทนั้นเหมือนตายไปแล้ววันเนี้ย เข้าใจป่ะพูดอีกทีนะ มันจะมีคนบางประเภทที่แบบว่ากูสี่สิบแล้วอะ แต่กูเรียนวิศวะมาเนี่ย กูสี่สิบแล้วแต่กูเรียนวิศวะมาคือใคร ในหัวของเขาคือถ้าเรียนอะไรมากูต้องทำอย่างนั้นตลอดชีวิตจนตาย เข้าใจป่ะ มันมีคนคิดแบบนี้อยู่คนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ คิดผิดบอกตรงคิดผิดถ้าคุณเบื่อแล้วทำไงถ้าคุณเริ่มไม่ชอบงานนั้นทำไงก็เปลี่ยนงาน ก็เปลี่ยนงาน จบ แต่ถ้าคุณยังหรือไม่ก็หาวิธีที่จะรักงานนั้นก็ได้ หาวิธีที่จะรักงานนั้น ก็ได้ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนแล้วแต่ว่าถ้าคุณยังสังกตายไปทำงานทุกวันแล้วแล้วบอกว่าโอเคนะกูรอรอเกษียณอีกยี่สิบปี รอแค่ยี่สิบปีคุณรู้ไหมผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยทำงานอยู่ เอฟ บี ไอ มีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยทำงานอยู่ เอฟ บี ไอ ผมเห็นแล้วเขาเขาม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 า เอฟ บี ไอ ของอเมริกานะแต่ว่ามีสาขาอยู่ที่เมืองไทยไงเป็นฝรั่งคนนี้ก็เป็นฝรั่ง ก็ เขาบอกว่าเนี่ยเขาเกลียดงานเขามากเลย แต่ว่าเขาต้องรอทน เกษียณอีกสิบห้าปี แล้วผมเห็นหน้าเขานะผม เหมือนกับชีวิตหายไปแล้วทั้งชีวิตเหมือนกับเขาสังกตายมาทุกครั้งที่เห็นเขานี่เขาแบบ สังกตายเซ็งเกลียดชีวิต เข้าใจปะคุณอย่าเป็นคนแบบนั้น หาอะไรใหม่ๆทำตลอดและ เข้ามาเข้ามาประเด็นเมื่อกี้นี้ ถ้าคุณอยากจะเริ่มธุรกิจใหม่ นั่นก็เป็นหนึ่งใน อาชีพหนึ่งที่คุณควรจะทำจริงๆแล้วการไปเริ่มการเริ่มธุรกิจเนี่ยมันโคตรดีมากเลยการเริ่มธุรกิจเนี่ยมันเป็นยุคนี้นะไม่มียุคไหนแล้ว นะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาเลยเนี่ยตั้งแต่โลกมันมีมาเลยนะไม่มียุคไหนแล้วนะที่เริ่มธุรกิจดีเท่ากับตอนนี้ แล้วก็ไม่มียุคไหนที่เริ่มธุรกิจได้ไม่มีประเทศไหนที่เริ่มได้กับ เริ่มธุรกิจได้ดีเท่ากับประเทศนี้ คุณรู้ไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยติดอันดับหนึ่งเลยนะเว้ยอันดับหนึ่งของโลกนะ สำหรับประเทศที่ที่เพื่อเอ่อที่เอื้ออาทรกับการเริ่มธุรกิจ อันดับหนึ่งของโลก แซงหน้าประเทศอื่นในเอเชียแซงหน้าประเทศอื่นในโลกโอเคป่ะแซงหน้าประเทศพวกแถวยุโรปอเมริกา ประเทศไทยติดอันดับหนึ่งของโลกในการเริ่มธุรกิจผมรู้อะเพราะอะไร โหคนไทยเนี่ยคุณรู้เปล่าคนไทยชอบใช้เงิน คนไทยประเทศนี้เป็นประเทศคอน sumer ประเทศผู้บริโภค คนไทยชอบใช้เงินและประเทศนี้คนรวยเยอะมากฟังดีๆฟังดีๆ ห้ามพลาดเรื่องนี้นะคุณอย่าไปคิดว่าประเทศนี้เป็นประเทศยากจนนะนั่นเป็นเป็นเป็นอะไรที่สื่อนี่สื่อหลักหรือสื่ออื่นเนี่ยเขาพยายามที่จะใส่หัวคุณเข้ามาคุณอย่าไปคิดว่าประเทศนี้เศรษฐกิจไม่ดี forget it ประเทศนี้เศรษฐกิจโคตรดี ยอดบริษัทผมแม่งโตขึ้นทุกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอ่ะถ้ามันไม่จริงอ่ะคุณอย่าไปเชื่อถ้าถ้าคุณดูข่าว ข่าวจะไม่บอกแบบนั้นเพราะว่า คำว่าเศรษฐกิจดีแม่งไม่ขายมันไม่มีทำให้ใครอยากมาดูข่าว มีมีมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งบอกอายุสี่สิบกว่าแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจดีจัง
อืม
จากที่ไหนเลย
จริงจริงจริง
ไม่จากนอกจากผมอ่ะ
อ่ะ จริงจริงค่ะ
<laughs> ไม่เคยมีใครพูดคำนี้
ตั้งแต่เด็กเด็กๆเอกก็เห็นแต่พาดหัวข่าวไข่รัฐบาลนั้นนี้นั้นเท่านั้นเท่านี้
ใช่ อ่าแล้วคุณรู้ไหมว่า ข้อแก้ตัวของ นี่เหตุผลถึงที่คุณไม่อยากนั่นนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งนี่ยังมีใครฟังอยู่ไหมเนี่ย
โอ้เยอะเลยค่ะอาจารย์
อืม
ข้อความถามเข้ามาตลอดด้วยค่ะ
และนี่นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งแล้วนะที่คุณไม่ได้ยินพูดคำพูดว่า เศรษฐกิจดีคุณจะไม่เคยได้ยินคำนี้จากสื่อเพราะคำนี้ไม่ขายนั่นข้อหนึ่ง แล้วข้อสองเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เวลาคุณไปคุยกับใครนะที่ธุรกิจมันเจ๊งส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจนี่เจ๊งคุณรู้ใช่ไหม ยกเว้นคนที่มาเรียนกับผมอะไม่มีทางเจ๊ง ฟันธงได้เลย เพราะอะไรเพราะผมมีสูตรเพราะเรารู้ถ้าเรารู้สูตรคุณทำได้คุณสามารถทำธุรกิจอย่างริชาร์ดแบรนสันบอกอะถ้าคุณรู้สูตรการทำธุรกิจคุณทำทุกธุรกิจคุณจะสำเร็จหมด ผมรู้สูตรนั้น แต่เดี๋ยวประเด็นก่อนประเด็นคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคน ทำธุรกิจแล้วเจ๊ง ใช่ไหม แล้วเวลาเขาเจ๊งเขาจะบอกคุณว่าอะไร เขาจะมาบอกคุณเหรอว่าเฮ้ย ที่กูเจ๊งเนี่ยสมมติเป็นเพื่อนคุณสมมติเป็นเพื่อนคุณคุณไปได้ยินมาข้อมูลมาจากเพื่อนหรือพี่หรือพ่อหรือใครก็ตาม เวลาเขาเจ๊งเขามาบอกคุณเหรอบอกว่าเฮ้ย ความผิดกูเองว่ะ ชื่อกูไม่โดน แบรนด์กูไม่โดน ร้านค้ากูตั้งผิดที่กูคุมพนักงานไม่เป็นเขาไม่พูดคำนั้นหรอก หน้าแตก เงินแม่งหายไปตั้งกี่ล้านหน้าแตกไม่ได้ เขาจะพูดคำไหนวะ เศรษฐกิจแม่งไม่ดีว่ะ
อืม
เขาพูดคำนี้ ข้อข้อแก้ตัวไง แต่คนที่ คนอย่างผมที่ทำธุรกิจเป็นอ่ะกับลูกศิษย์ผมอ่ะเศรษฐกิจโคตรดีเลยอ่ะรวยขึ้นรวยขึ้นทุกทุกเดือนอ่ะยอดขึ้นยอดขึ้นทุกเดือนอ่ะ ถ้าคุณโอเคผมมั่นใจเลยดีกว่า ถ้าคุณมาเรียนวิธีวิธีการทำธุรกิจกับผมอ่ะ ตอนนี้กำลังเปิดคอร์สนั้นอยู่พอดีเลยชื่อว่าเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน ถ้าใครอยากจะเริ่มธุรกิจตอนนี้นะถ้าคุณทำงานไม่มีธุรกิจอยู่หรือมีอยู่แล้วแต่อยากจะมีธุรกิจใหม่ไอ้ธุรกิจเก่าแม่งเซ็งแล้วเบื่อแล้วไม่เอาแล้วเหนื่อย ถ้าคุณทำธุรกิจแบบเหนื่อยๆคุณอยู่ผิดที่ละคุณต้องถ้าคุณทำธุรกิจเหนื่อยคุณทำผิดวิธีละ แล้วอย่าไปเชื่อใครที่บอกคำนั้นนะอย่าไปเชื่อใครที่บอกว่าธุรกิจมันต้องเหนื่อยต้องยากไม่เอาไม่ไม่จริง ถ้าคุณเห็นผมวิธีทำธุรกิจนี้โคตรจะแบบสบายเลยนะทุกคนจะพูดได้เหมือนกันหมดลูกคนที่อยู่รอบตัวผมจะรู้รู้เลยว่าผมทำธุรกิจแบบสบายมากแต่ยอดขึ้นทุกเดือน แล้วก็อ่าไม่คือผมทำธุรกิจไม่กี่ปีซื้อที่ดินริมแม่น้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยปีเดียวจริงๆแล้วปีเดียวอะทำซื้อที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้หมดเลยโอเคอ่ะ
เขาบอกว่าอยากให้แม่ลูกอะกอดกันได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าลูกอะเล่นแต่มือถือติดเกม
อืม อืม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 
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนลูกเป็นโรคเป็นโรคซึมเศร้าอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะคะเอ่อ เพราะว่าในในในยุคนี้เด็ก มีมือถือแล้วใช่ไหมคะเด็กอายุ
อืม
น้อยๆสิบสองสิบสามสิบสี่ก็มีมือถือแล้วแล้วก็ใช้ วันหนึ่งหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วเวลาเขามีโซเชียลบัญชีโซเชียลเองแบบ ไอ จี Instagram หรือ ไลน์ หรือ Facebook หรือเอ่อ Snapchat
อืม
ทั้งหมดนี้ เอ่อเราสามารถป้องกันเขาได้จากการประกาศ คือให้ให้ account ของเขาเป็นส่วนตัวเป็น private คือคนอื่นเข้ามาดูเขาไม่ได้แต่ สิ่งที่ยากคือการควบคุมสิ่งที่เขาเข้าไปดูเอง เพราะเขาสามารถไปดูของคนอื่นได้หมดเลยถ้ามันเป็น public ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวคำคำถามมันคืออะไรนะ
เข้าใจไหม
ใช่ค่ะติดโซ
จะจำกัด
เออ
เชียล
เรื่องเรื่องโซเชียลเพราะว่าโรคลูกลูกเป็นเป็นโรคซึมเศร้า
เอออ๋อโอเคโอเค โรคซึมเศร้าอ่าโอเคโอเค
อ่า
สิ่งที่เราต้องควบคุม คือการ uh, consumer behavior ของลูก ถ้าลูกมีแต่ consume หรือเสพ โซเชียลมีเดียทั้งวันทั้งคืน มันไม่ดีสำหรับสมองมันไม่ดีสำหรับจิตใจเพราะมันเป็น
อืม
consuming อย่างเดียวมันไม่ได้ไม่ได้สร้างอะไรไม่ได้มันไม่ได้พัฒนาสมองมันไม่ได้ทำให้เรา
อืม
มีเอ่อ เอ่อมีความสัมพันธ์จริง
เป็นการเสพอ่าเรา
มีการเป็นเป็นการเสพอย่างเดียว
เออเสพ
เข้าใจไหมคะ
ใช่
เอ่อซึ่งไม่ดี สำหรับลูกแมรี่เองแมรี่ใช้ เพราะว่าลูกสองคนตอนนี้สองในสี่มีมือถือแล้วเขาโตเขาไปโรงเรียนเขาต้องสามารถติดต่อแม่ คนโตมีบัญชีโซเชียลนิดหน่อยไม่ไม่ใช่ทุกอันแต่เขามีเขามี Instagram ซึ่งเป็น private
อืม อืม
แต่แมรี่เป็นห่วงเรื่องนี้มากว่าผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะผู้หญิงดูรูปสวยๆของคนอื่นเยอะๆจะรู้สึกเริ่มรู้สึกอาจจะเปรียบเทียบตัวเองหรืออาจจะเริ่มรู้สึกเศร้าอะไรแบบนี้แมรี่ก็เป็นห่วงเรื่องนี้มาก
อ่าใช่ใช่ อืม
คุยตลอดกับกับลูกว่าต้องจำกัดเวลาที่ใช้โซเชียล
ใช่
ไม่เกินกี่นาทีต่อวัน
อืม
และมันมีแอปซึ่งช่วยได้ในตรงนี้นะคะมีแอปอันหนึ่งที่แมรี่ใช้อยู่กับลูกนะคะเรียกว่า
อืม
Our Pact ภาษาอังกฤษ Our Pact คือ O U R P A C T Pact แปลว่าคำสัญญา
สะกดไง อ๋อ
Our Pact
สะกดให้เขาหน่อยดิ
เอ่อปรากฏ
เดี๋ยวเขียนให้เขาหน่อย
แปลว่าสัญญาระหว่างระหว่างกัน
อ่าอ่า
เราสัญญากัน
อ่าโอเค
แล้วใช้แอปนี้ถ้า install แอปนี้ ในมือถือของลูกและมือถือของแม่แม่สามารถปิดมือถือของลูกได้ จากมือถือตัวเอง
อืม อืม
สามารถจำกัดเวลาที่เขาสามารถใช้โซเชียลได้
อืม
วันหนึ่งกี่ชั่วโมงแล้วแต่ หรือว่าถ้าจะห้ามไปเลยได้เลย
อืม
นะคะ แล้วตอนนี้แมรี่ใช้แอปนี้อยู่
อืม
ปิดหมายถึงปิด shutdown มือถือเลยหรือเปล่าคะพี่เล่
ไม่ไม่ได้ shut down มือถือแต่ปิดแอป
แอปนั้น
ที่เราเลือกว่าโอเคไม่ใช้ไม่ให้ใช้แอปนี้แล้ว
เอ
อืม
ปิดไว้เลยนะคะ
อเลิศ
แต่อันนี้อันนี้เราใช้เป็นเครื่องมือได้แต่สำคัญกว่านี้คือเราต้อง
อืม
เล่าให้ลูกฟัง โดยไม่ไม่ต้องสั่งสอนมากแต่แค่พูดให้เขาฟังว่าสิ่งที่เราดูในโซเชียลไม่ใช่ความจริง
อืม
ไม่ใช่ความเป็นจริงไม่ใช่โลกเป็นจริงเพราะว่าคนเราเลือกเอารูปภาพที่สวยที่สุดเราเลือกเอาความคิดอะไรที่จะโชว์ตัวเองใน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  ในแง่ที่ดีที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเขาเปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่เขาเห็นในโซเชียลตลอดเวลา แน่นอนจะเริ่มรู้สึกไม่ดีหนึ่งต้องสอนให้ลูกจำกัดเวลาที่เขาใช้มือถือจำกัดเวลาเลยสอง ต้องสอนให้เขาเข้าใจว่า ตัวเขาเองมีค่าณตอนนี้เขาไม่ต้องเปลี่ยนเขาไม่ต้องเหมือนคนอื่นไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขาเห็นในในโซเชียล
อืม
อันที่สามต้องใช้เวลากับลูก
อืม
บังคับให้เขาปิดมือถือแล้วก็ใช้เวลาด้วยกัน <laughs> ต้องต้องหาวิธีอะไรก็ได้ที่ที่หากิจกรรม ที่แม่กับลูกทำด้วยกันได้ บ้านเราเราชอบเล่นเกม เล่นเกมแบบ Monopoly หรือว่า
อืม
board games เรียกว่าอะไร What are board games
เอ่อเกมแบบเกมแบบ คล้ายๆเกมเศรษฐีอะไรเงี้ยที่มันเป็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 น
อืมอืมอืม อะไรที่เป็นเกมที่เล่นเล่นด้วยกันได้
อืม
เพราะมันเป็นวิธีง่ายๆที่จะใช้เวลาด้วยกัน
อืม
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนชอบมันสนุกดีแล้วเวลาเราใช้เวลา อย่าอย่า เอ่ออย่าคิดว่าบางบางคนที่เมืองนอกเขาเคยบอกว่าเอ่อ quality time is better than quantity time
อืม
คือเวลาคุณภาพดีกว่า ใช้เวลาด้วยกันคุณภาพดีกว่าปริมาณแต่กับลูกบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ปริมาณดีกว่าตลอด
อ่าไปเด็ก
<laughs> เข้าใจไหมคะใช้เวลาด้วยกันเยอะๆเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้
อ่า อืม
ใช้เวลาด้วยกันอันนี้สำคัญมาก
อย่าอย่าอย่าบอกว่าเออคือคือบางคนก็ว่าเออฉันถึงแม้ว่าใช้เวลากับลูกน้อยก็ยังเป็นเวลา
เวลาคุณภาพ
คุณภาพ อันนั้นคิดผิดแล้ว เด็กสะกดคำว่า เอ่อรักความรักดังนี้นะครับ
ความรัก
สระเอวอแหวนรอเรือเอ้ยไม่สระเอวอแหวนลอลิงสระอา
ใช่แล้ว
เวลา เด็กสะกดคำว่าความรักว่าเวลา คำนี้พูดเขาพูดง่ายคือคำเวลาเนี่ยมันเท่ากับความรักอ่ะเอ่อเขาจะคิดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องมีปริมาณเวลาให้เขานะครับ
สำคัญมาก ใช่ อือฮึ
อืม
อ่ะอันนั้นแปลว่าพ่อแม่ต้องจัดเวลาด้วยต้องปิดมือถือด้วย
อืม
<laughs> ต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็น
ใช่
เวลาอยู่กับลูกมือถือ วางไว้เลยไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับมันเป็นตัวอย่างให้เขาแล้วก็ใช้เวลากับเขาและเขาจะค่อยๆเปิดเขาจะค่อยๆออกอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่แมรี่คิดประจำเพราะว่าลูกลูกสาวคนโตกำลังอยู่ในวัยที่จะแบบ
อืม อืม
คือต้องเข้าใจวัยรุ่นเขาเขาคิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่สมองของเขายัง
อืม
ยังไม่ mature ยังไม่ได้พัฒนาเต็มที่
อืม
และเราต้องป้องป้องกันสมองของเขาในช่วงเวลาที่ที่มันมันเอ่อ very sensitive
ใช่ใช่
ในในช่วงนี้
อืม
มันมันมีความหมายมากที่เขาที่เราต้องใช้เวลากับเขาบางคนคิดว่าลูกโตแล้ว เออเขาต้องเขาต้องการเราน้อยลงคือเราไม่ต้อง เป็นห่วงเขาอะไรมากมายแต่จริงๆช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่ ลูกต้องการพ่อแม่เยอะมาก เยอะมากเพราะเขาต้องการความความแนะนำเขาต้องการ
อืม
ตัวอย่างที่ดี เพราะสมองของเขายังยังพัฒนาไม่เสร็จยังไม่จบคือเราอยากสามารถแบบ
อืม
เอ่อ influence โน้มน้าวใจเขาได้เยอะในช่วงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดเวลา
อืม
<laughs> อย่าเพิ่งหมดหวังว่าลูกไม่ยอมฟังจริงๆเขาฟังอยู่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกแต่เขาฟังอยู่นะคะ
อืม
อ่าโอเค
พี่มะลิคะ
ประมาณนี้
พ่อแม่ค่ะชอบเล่นโทรศัพท์แล้วบอกให้ลูกแบบว่าไม่ให้เล่นจริงๆต้องควบคุมพ่อแม่ตัวเองก่อนเหมือนที่พี่มะลิบอกอ่ะ
อ่า ใช่ <laughs> พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
<laughs> ต้องวางมือถือเป็นด้วย <laughs> นี่แหละ
อืม
เออแมรี่มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งวันนี้ก่อนที่จะไปนะคะ
อืม อืม
อ่าเป็นของการ เอ่อของการ
ของการแคมเปญของเรา
แคมเปญ
แคมเปญ
สร้างคนเอเชียให้เป็น
ผู้ชายเอเชีย
เอ่อให้สร้างสร้างผู้ชายเอเชียให้เป็นให้เป็นโรแมนติกพระเอกได้เลย
พระเอก ใช่ พระเอกหนังรักได้นะครับเพราะนี่ต้องต้องต้องเย้ยฮอลลีวูดเพราะฮอลลีวูดไม่ยอมให้ภาพนี้ปรากฏเด็ดขาดภาพที่ผู้ชาย
ใช่เปล่า
เอเชีย จุมพิต สาวฝรั่ง ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสร้างหนังเองเลย ตอนนี้เราสร้างหนังเองเลย
เออ
เอาสร้างหนังแล้วมีรูปผู้ชายเอเชีย จูบผู้หญิงฝรั่งตลอดให้เห็นทุกวันนะครับ นี่เดี๋ยวเราทำเลยแล้วมันรีจะได้ไปนอนแล้ว
เออ
โอเค
มามามา I love you
อืม อืม อืม
น่ารักที่สุดเลย
อืม
บ๊ายบาย
โอเค บาย
น่ารักที่สุดเลยอ้อเกือบ
เออ
อืม
ลืมเอายาก่อนค่ะ
อ่าไม่ได้จ่ายยาหน่อยจ่ายยาให้เขาหน่อย
ไม่ได้จ่ายยาพูดเลยค่ะเมื่อกี้นี้เรื่องของครอบครัวค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า
นี่แหละโอเค
เก่งมากครูทา
เอ่ออ๋อนี่แหละ
มีอะไรบ้าง อ่า ให้เอ๋ทำเลยอ่ะ
อ๋อนี่อันนี้ดีอันนี้ดี
อืม
อ่าเคล็ดลับสอนสอนเด็กให้คิดเป็นโอ้
ใช่สามสิบเอ็ด
เออ
อันนี้จำได้ตอนเราอัดอันนี้มีข้อมูลดีมากดีมากๆในในในอันนี้เพราะว่า
ดีมาก ใช่ เออ
อันนี้เราเราบ่นประจำว่าสูตร เรียนหลักสูตรเรียน
หลักสูตรหลักสูตรการศึกษาของประเทศไทย
เอ่อของประเทศไทย ต้องพูดตรงๆนะคะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ใช่
มันไม่ได้สอนให้เด็กคิดเป็น
คิดใช่
มันไม่ได้สอนให้เขาแก้ปัญหา มันสอนให้เขาฟังครูอย่างเดียว
ใช่
รับข้อมูลจากครูแล้วก็
ท่อง
เออ
อืม แล้วก็ท่องแล้วก็ออกมาเป็นน็อกก็
แล้วก็ท่องแล้วก็ออกมา
เออไม่เคยผ่านกระบวนการการคิดของตัวเอง
อืม
นี่แหละต้องต้องทำชุดนี้ขึ้นมา
แต่พอเขาโตขึ้นเขาจะคิดไม่เป็นเขาจะแก้ปัญหาชีวิตไม่เป็นพอถึงเวลาเลือกอาชีพเขาจะคิดว่าต้องเลือกอาชีพหนึ่งแล้วก็ถามตลอดชีวิตซึ่งเราเพิ่งคุยกันว่าอันนี้ไม่ work สมัยนี้มันไม่ work คนส่วนใหญ่จะต้องเปลี่ยนอาชีพหลายครั้งไม่ใช่แค่ไม่ใช่ว่าเลือกครั้งหนึ่งหรือเปลี่ยนแค่ครั้งหนึ่งหลายครั้งในชีวิต เราจะต้องเปลี่ยน งานของของเราอาชีพของเราและ ที่จะทำอย่างนี้เราต้องสามารถคิดเป็นเราต้องเริ่มสอนเด็กให้คิดเป็นตั้งแต่เล็กนะคะชุดนี้
work มาก
work มากเลยค่ะจำได้ตอนเราตอนเราอัดอันนี้สนุกดีเพราะข้อมูลมันโอ้โหมันดีมากใช้ใช้อยู่ทุกวันนี้เลยใช้ข้อมูลที่อยู่ในนี้ทุกวันเลย
อืม อ่าคน คนบอกคนนี้บอกซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่า inbox เลยค่ะ
สั่งได้ inbox ที่นี่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเอ๋ทำรา
นอนเถิดนะ ที่รักจ๋า ถึงเวลาจะหลับตา ดวงดาวอยู่บนฟ้า กระซิบคำแห่งความปรีดา ให้เหนื่อยหายหลับสบาย กายปลอดภัยในสัมพันธ์ ให้เหนื่อยหายและสุขใจ ชื่นฤทัยเรารักกัน นอนเถิดนะ ที่รักจ๋า
ถึงเวลาจะหลับตา ดวงดาวอยู่บนฟ้า กระซิบคำแห่งความปรีดา ให้เหนื่อยหายหลับสบาย กายปลอดภัยในอ้อมกอด ให้เหนื่อยหายและสุขใจ ชื่นหรือไทยเรารักกัน ให้เหนื่อยหายหลับสบาย กายปลอดภัยในสัมพันธ์ ให้เหนื่อยหายและสุขใจ ชื่นหรือไทยเรารักกัน